สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้มารีวิวนะครับอันนี้เป็นรถของโครง Super XX นะฮะกา Rising Trigger นะฮะ White Special ขึ้นชื่อ Special แต่ไม่ใช่รหัส 9 นะอันนี้มาในรูปแบบของรหัส 19619 นะฮะรหัส 1 คือทำออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็สเปคไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ยางเป็นยางเล็กนะฮะ เอ๊ะเป็นยาง hard นะฮะ แล้วก็ล้อเล็กนะครับ โครงเป็น ABS Racing สีขาวก็คือโครงจะเหนียวนะฮะ แล้วก็ ที่เหลือก็คือสเปคทั่วไปนะฮะล้อไม่ใช่ล้อคาร์บอนนะ ข้างในตัวนี้จุดเด่นด้านในก็คือตัว body จะเป็นแบบใสนะฮะ แต่เป็นใสแข็งนะไม่ใช่ใสแบบ พวก body เบาที่ใช้ชอบทำตบกันนะฮะเป็น body แข็งนะ พ่นสียังไงก็ในเมื่อมันใสเราสามารถ พ่นสีด้านใต้ body ได้นะฮะ ทำไมต้องพ่นสีด้านใต้ body ก็กันไม่ให้แบบเวลา รถไปพลิกไปอะไรแล้วมันถลอกนะฮะสีถลอกนะฮะ ตัว part ก็จะเป็น part สีขาวนะฮะ อันนี้ก็ชุดเฟืองมอเตอร์แบบปกติของ Super X นะฮะพร้อมกับโล 13 มิลนะครับ ยาง hard นะครับ ล้อเป็นล้อทั่วไปนะฮะสีเทาล้อเล็กนะฮะไม่ใช่ คาร์บอนนะ โครงเป็นโครงขาวนะพร้อมก้ามปู Super X นะฮะ ตัวนี้เอาตรงๆก็ไม่มีการทำสีแต่ถ้าทำสีก็แค่พ่นสีขาวเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยไม่มีทำสีอื่นเพิ่มเติมนะฮะ ประมาณนี้ ใช้ PS 26 Pearl White ก็คือเป็นขาวมุกนั่นเองนะฮะ ในรูปมันอาจจะพ่นด้านนอกนะแต่ถ้าเกิดอยากไม่ให้สีถลอกก็พ่นด้านในนะฮะไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเคที่เหลือก็ติดสติกเกอร์ทั่วไปไม่มีทำสีเพิ่มเติมนอกจากสีขาวนะฮะ ตัวสติกเกอร์นะฮะ แบบนี้ นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะประกอบโครงให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วย body ทีหลังนะฮะเราจะดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม ดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัวโครง Super X นะ Super XX นี่แหละ ก็วิธีประกอบโครง Super XX นี้ผมมีคลิปเดี่ยวนะฮะ ประกอบโครง XX โดยตรงนะฮะ อยู่ที่ playlist ของ mini 4wd Basic นะฮะ ฉะนั้นหมายถึงว่าเวลารีวิวรถผมก็จะไม่ทำให้ดูนะ ประกอบให้เรียบร้อยเลย โอเค เดี๋ยวบอดี้ใส่เราจะมา เมื่อกี้จากที่ผมบอกตอนแรกว่าผมจะไม่เทสี เมื่อกี้ผมลองไปหาดู ปรากฏว่าเจอสีสเปรย์สีขาวอยู่นะฮะ งั้นก็เดี๋ยวความว่าเดี๋ยวจะพ่นสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะฮะ ถ้าประกอบแล้วมันก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าพ่นสีมันจะตามหน้ากล่องนะฮะ เดี๋ยวไปพ่นสีบอดี้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวบอดี้นะฮะ อันนี้มันจะขุ่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวบอดี้ใสเนี่ย มันขุ่นอยู่แล้วนะ พอพ่นด้านใต้ก็เลยขุ่นนะฮะ แต่ถ้ากลับอีกด้านจะใสเนี่ยจะขาวเรียบนะฮะ ถ้าอย่างนี้จะพ่นด้านบนได้ไหม พ่นได้ แล้วแต่เลยเนาะ ใครอยากพ่นก็พ่น จะบนจะใต้ จะบนจะล่างได้หมดเลยนะฮะ ติดเข้าให้เรียบร้อย เสร็จแล้วสวยงามนะฮะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดู โฆษณา ต้นคลิป และก็ท้ายคลิป หรือสมัครสมาชิก หรือจะโดเนทตามลิงก์โดยตรงก็ได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ